สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชยาอัญญารินทัศนีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ รวมถึงเป็นประธานการสร้างองค์ท้าวสมุทรเทวาเทวีณวัดแสนสุขวิสุทธิวรารามจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้ก็มีคำถามนะคะจากลูกเพจที่ติดตามธรรมะเสด็จพ่อนะว่า คือเรามีความรู้สึกว่าการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นองค์เทวรูปหรือองค์พญานาคอย่างเงี้ยนะคะ เรามีความรู้สึกว่า ไม่ได้เป็นบุญนะคะ เราก็เลยไม่ได้ร่วมสร้างกับเสด็จพ่อ แต่ก็รู้สึกละอายนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเราอ่านธรรมะท่านแล้วก็เรารู้สึกเหมือนกับเราไม่ได้สร้างในสิ่งที่ท่านกำลังสร้างอยู่นะคะ เราควรจะต้องวางใจเช่นไรนะคะ ก็เป็นคำถามของผู้ดูใจนะดูใจตามความเป็นจริง ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติมันเกิดขึ้นโดยสาเหตุนะเราบังคับบัญชามันไม่ได้นะคะการคิดแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดนะคะ จริงๆแล้วการสร้างอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือตัวพี่มิ้นเองนะแต่ก่อนเราไม่เคยขัดศรัทธาใครนะคะแต่ว่าเรามองเองเราก็คิดนะว่าคือให้เป็นบุญในบุญเราก็ดูนะในบุญในหลักพระพุทธศาสนามีอะไรบ้าง เราก็รู้ว่าบุญในพระพุทธศาสนาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการ บุญจากการสร้างอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ มันก็ไม่ได้เป็นบุญที่พระศาสนาเราสอนไว้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย เราก็ต้องมาดูอย่างของเสด็จพ่อพี่มินไม่พูดถึงที่อื่นนะไม่พูดถึงที่อื่นแต่ทีนี้นะพูดถึงของเสด็จพ่อพี่มินก็ถ้าเกิดสมมติติดตามมันทุกๆไลฟ์เนี่ยที่พี่มินอธิบายเนี่ยจุดประสงค์ของการสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีเนี่ยคือเสด็จพ่อเองเนี่ยนะคะเป็นเทวดาฝ่ายสัมมาทิฏฐิเป็นเทวดาสัมมาทิฏฐิเลยดีกว่านะคะก็ท่านเองเนี่ยมีปัญญานะก็เรามานำลูกหลานเนี่ยในเชิงปัญญาอย่างเงี้ยก็จะ ก็ท่านก็ได้บอกไว้แล้วว่าท่านเนี่ยไม่ได้สนับสนุนในการสร้างเทวรูปเพื่อให้คนแค่กราบมากราบไหว้ขอพรบูชานะคะแต่ว่าท่านมองเล็งเห็นวาระเนี่ยวาระเหตุปัจจัยว่า จุดนี้สถานที่หนึ่งคือสถานที่ที่เราจะตั้งสร้างการสร้างและรูปลักษณ์นี้จะสามารถรวมพลังนะคะบุญนะบุญของเทวดาเนี่ยมีอะไรเทวดามีบุญบุญของเทวดาเทวดาผู้มีอภิญญาและมีศักยภาพเนี่ยจะสามารถแปลงบุญของท่านเป็นรูปแบบของพลังงานได้อันนี้ไม่ได้ใช่ว่าเทวดาสามารถทำได้ทุกองค์หรือว่าพญานาคสามารถทำได้ทุกองค์จะต้องเป็นองค์ที่มีบุญญาฤทธิ์ ไม่ใช่บุญญาฤทธิ์และตบะเด็กเพียงพอนะคะที่จะแปลงสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นรูปแบบของพลังงานในการที่จะมาช่วยเหลือลูกหลานคนที่มีเหตุปัจจัยกันมานะคะดังนั้นเนี่ยพี่มิ้นมองดูแล้วเนี่ยท่านไม่ได้ทำอะไรที่ไม่มีเหตุไม่มีผล ท่านก็เล็งเห็นแน่นอนนะคะคือก็ด้วยว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์และท่านสอนเราปฏิบัติก่อนท่านไม่ได้มาสอนให้เราต้องบูชาท่านท่านจะให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือท่านเริ่มต้นกับพี่มิ้นด้วยเรื่องของปัญญาดังนั้นเนี่ย การที่ท่านจะมาสร้างอะไรเหล่านี้พี่มินรู้ในครูบาอาจารย์ตัวเองแน่นอนว่าไม่ได้มาสร้างอะไรที่ไร้เหตุผลนะคะไม่ได้มาสร้างอะไรแค่เพียงให้คนมากราบไหว้อันนี้ไม่ใช่ท่านแน่นอนนะคะดังนั้นเนี่ยก็สำหรับตัวพี่มิ้นหรือสำหรับตัวลูกหลานที่ติดตามกันมาค่อนข้างละเอียดเนี่ยจะทราบข้อมูลตรงนี้แล้วก็มันจึงเกิดเป็นศรัทธานะคะที่เข้าใจว่าสิ่งนี้จะมี ทำไปเพื่ออะไรจะมีประโยชน์เพื่ออะไรและบุญมันอยู่ตรงไหนบุญมันอยู่ตรงที่การเมตตากันระหว่างมนุษย์และเทวดา เทวดาพยายามสร้างบารมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นบุญขึ้นมาและบุญนี้คือท่านดำริเพื่อช่วยมวลมนุษย์แบบเนี้ยนะคะก็จึงเป็นบุญที่เป็นสาธารณประโยชน์นะคะดังนั้นเนี่ยก็คือจึงเป็นบุญเขาก็เลยเกิดศรัทธาสร้างขึ้นมานะคะอันนี้ก็จึงอธิบายกันไว้แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดเรายังไม่ไปถึงจุดๆนั้นด้วยการศรัทธาที่เกิดจากจิตของเราเองอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องฝืนใจนะคะไม่ต้องฝืนใจเราก็ไปทำบุญในที่ที่เราทำแล้วปิติก็ได้นะคะแล้วสักวันหนึ่งเนี่ยให้มันเป็นการเติบโตอย่างธรรมชาติว่า ท่านก็สอนเราดีหรือเราแค่รู้สึกว่า ท่านเป็นผู้มีปัญญาการดำริของท่านมีเหตุผลอะไรเงี้ยเรามันจะเกิดเป็นตามลำดับในการเข้าใจเวทีละ step เราก็ค่อยสร้างตอนนั้นก็ได้นะคะหมายถึงว่าร่วมบุญกันอันนี้ก็จึงขอฝากสำหรับคำตอบของคำถามนี้ไว้ในคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่วินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ